สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครกันเช่นเดิมเลยนะคะ อยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เช่นเคยเลยนะคะ เราก็จะได้รวบรวมข่าวสารที่เกิดขึ้นในราชมงคลพระนครนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเช่นเคยค่ะ สำหรับข่าวแรกวันนี้มาดูกันที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ที่ได้เข้าพบกับเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยในการนำเสนอแบบร่างนะคะการออกแบบชุดผ้าไหมในโครงการมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ 13 ค่ะ โดยคณาจารย์และนักศึกษาสาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและการจัดการสินค้าคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะได้เข้าพบกับนายโจนาธานเดลคิงเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยและนางอาแมนดาเจนเมกดอลนัทภริยาณสถานเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยค่ะเพื่อนำเสนอแบบร่างครั้งที่ 1 การออกแบบชุดผ้าไหมของเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยพร้อมรับฟังข้อคิดเห็นนะคะแล้วก็ข้อเสนอแนะสำหรับการที่จะเป็นแนวทางนะคะในการออกแบบแล้วก็ตัดเย็บเพื่อนำไปจัดแสดงในโครงการมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ 13 จัดโดยสำนักวิจัยและพัฒนาอาชีวศึกษาค่ะโดยร่วมกับทางสมาคมส่งเสริมผ้าไทยและวัฒนธรรมนั่นเอง มาดูกันต่อนะคะที่ข่าวจากทางกองพัฒนานักศึกษาค่ะที่ได้เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการเยาวชนนานาชาติเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสืบสานตามรอยพยุคลบาทค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแขค่ะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาราชมงคลพระนครพร้อมด้วยบุคลากรกองพัฒนานักศึกษางานวิเทศสัมพันธ์กองนโยบายและแผนเข้าร่วมพิธีเปิดในโครงการเยาวชนนานาชาติเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสืบสานตามรอยพยุคลบาทประจำปีงบประมาณ 2567 โดยได้รับเกียรติจากนายนพพรบุญแก้วนะคะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการที่โรงแรมแกรนด์ฮาร์เวิร์ดกรุงเทพค่ะ โดยในปีนี้นะคะโครงการได้ต้อนรับเยาวชนจากหลากหลายประเทศด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นจีน พม่า อินโดนีเซีย เข้าร่วมโครงการกว่า 50 คนค่ะ โดยมีนักศึกษาต่างชาตินะคะของราชมงคลพระนคร ซึ่งศึกษาอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจ เข้าร่วมโครงการ 2 คนด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นนักศึกษาจากอินโดนีเซีย แล้วก็นักศึกษาจากพม่าค่ะ โดยโครงการนี้นะคะเน้นให้เยาวชนจากประเทศต่างๆ ได้มาร่วมกันเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งจะเป็นการสืบสานและเผยแพร่แนวคิดอันทรงคุณค่าของพระองค์ท่านไปยังเยาวชนทั่วโลกค่ะ ซึ่งนักศึกษาต่างชาตินะคะในโครงการก็จะได้เดินทางไปทำกิจกรรมต่างๆในประเทศไทยในจังหวัดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี แล้วก็ราชบุรีอีกด้วยค่ะ มากันต่อที่ข่าวจากทางคณะบริหารธุรกิจค่ะ ที่มีการจัดการประถมนิเทศนักศึกษาระดับปริญญาโท ประจำปีการศึกษา 2567 ค่ะ โดยโครงการบัณฑิตศึกษาคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนคร ได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาระดับปริญญาโท ปีการศึกษา 2567 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สิริรัตน์ พ่วงแสงสุข หัวหน้าโครงการบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตเป็นประธาน และกล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาโท ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาได้ทราบ แล้วก็เข้าใจในกฎระเบียบข้อบังคับของราชมงคลพระนคร ระบบการเรียนการสอนของหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต แล้วก็เพื่อที่จะให้นักศึกษาใหม่นั้น ได้ทำความรู้จักคณะผู้บริหารแล้วก็บุคลากรในหน่วยงานต่างๆ เพื่อขอความช่วยเหลือในระหว่างการศึกษา ตลอดจนการดำเนินการทำวิทยานิพนธ์ ค้นคว้าอิสระ เพื่อให้สำเร็จการศึกษาตามที่หลักสูตรกำหนดค่ะ ในการนี้นะคะได้มีการจัดกิจกรรมพี่พบน้องค่ะ ได้รับเกียรติจากคุณปาริดาจันแดง นักศึกษาปริญญาโทสาขาวิชาบัญชี มาให้คำแนะนำและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับน้องๆ และยังได้มีการแนะนำการใช้เว็บไซต์ และแอปพลิเคชันสำหรับการค้นหางานวิจัย และขั้นตอนการยืมหนังสือ โดยได้รับเกียรติจากคุณบรรทูลสริพันธ์นะคะ และอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ การประยุกต์ใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม เพื่อการจัดการเรียนรู้ โดยอาจารย์อนุมาแสงสว่าง อาจารย์สาขาวิชาระบบสารสนเทศ ให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ ไปดูกันที่การเข้าร่วมกิจกรรม รวมพลังต่อต้านยาเสพติดที่สำนักงานเขตดุสิตค่ะ โดยนางสาวมาริกาวีระสายนะคะ ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา ได้นำทีมงานส่งเสริมศักยภาพและวินัยนักศึกษา เป็นตัวแทนของราชมงคลพระนคร เข้าร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน 2567 ค่ะ โดยมีผู้ช่วยผู้ใหญ่นะคะเป็นประธานเปิดกิจกรรมอาสาสมัครกรุงเทพมหานครด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดและภาคีเครือข่ายในพื้นที่เขตดุสิตร่วมกับสำนักงานเขตดุสิตนะคะและภาคีเครือข่ายประกอบไปด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนและสถานศึกษาในพื้นที่ปฏิบัติตนต่อต้านยาเสพติดที่สำนักงานเขตดุสิตค่ะโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้ประชาชนในทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงภัยจากยาเสพติดร่วมกันเฝ้าระวังค่ะเสริมสร้างการรับรู้นะคะแล้วก็เข้าใจถึงนโยบายยาเสพติดแนวใหม่รวมทั้งโทษพิษภัยจากยาเสพติดสามารถป้องกันตนเองครอบครัวสังคมตลอดจนประเทศชาติให้ปลอดภัยจากยาเสพติดภายใต้กรอบแนวคิดรวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชานั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครค่ะที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันในวันนี้สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ